นะครับถ้าเขาไม่สม่ำเสมอตั้งแต่แรกก็จะเป็นคลื่นสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำสีนะครับโต๊ะไม้มะค่าโมงแผ่นนี้อันนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะครับแล้วก็มีขาเป็นไม้นะอันนี้คือรองพื้นด้วย sanding sealer สองรอบแล้วก็ขัดนะครับเขาจะขาวนวลๆขึ้นมาอย่างนี้ด้วยกระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับแล้วเราจะลงยูริเทนระบบ ทู เค ของเบเยอร์นะครับมีความด้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูว่าจะสวยแค่ไหนเมื่อเราขัดแล้วนะครับเราก็จะทำความสะอาดด้วยแปรงขนไก่ก็ได้นะครับเพื่อจะได้ไม่มีฝุ่นอันนี้คือเราไม่ได้ย้อมสีนะครับเราก็รองพื้นแล้วก็ขัดธรรมดานะครับเผอิญไม้แผ่นนี้เป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีแผลครับเป็นไม้เก่าตัดขอบตรงหนาประมาณเจ็ดเซนนะครับกว้างกว้างหนึ่งเมตรนะครับยาวสามเมตรห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรสามเมตรครึ่งกว่านิดๆความสูงก็เจ็ดสิบห้ามาตรฐานทั่วไปนะครับโอเคหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาพ่นยูริเทนนะครับ ทู เค รอบแรกดูว่าสีสันเขาจะประมาณไหนนะครับอันนี้คือยูริเทนนะครับจะมีส่วน A ส่วน B อันนี้เราใช้พ่นก็จะใช้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็จะมีทินเนอร์เข้าไปอีกนะครับอันนี้ก็คือเหลวนิดนึงเพื่อที่จะให้เขาแตกตัวได้ดีแล้วแต่ชิ้นงานบางทีก็ผสมเจือจางกว่านี้หรือเข้มข้นกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่ารอบสุดท้ายก็จะเข้มข้นนิดนึงพ่นให้ฉ่ำนะครับพ่นให้ฉ่ำเกือบเยิ้มแต่ไม่เยิ้มให้เป็นเส้นๆไปไม่ต้องหยุดตรงกลางเพราะว่าสีพวกนี้จะจะแตกตัวแล้วก็แห้งเร็วนะครับถ้าเขาไม่สม่ำเสมอตั้งแต่แรกก็จะเป็นคลื่นอันนี้ลมเขาจะอ่อนนิดนึงลายเขาจะสวยนะครับแผ่นนี้เป็นธรรมชาติสวยงามระดับหนึ่งไม้มะค่าเป็นไม้ที่คนไทยนิยมเป็นอันดับต้นๆนะครับที่นิยมมากมีอยู่สามตระกูลก็คือไม้สักไม้มะค่าแล้วก็ไม้ประดู่นะครับแล้วแต่คนชอบแต่ส่วนมากก็จะตอนนี้ก็จะนิยมมะค่ากับประดู่นะครับส่วนต่างชาติก็จะนิยมไม้พฤกษ์ไม้จามจุรีบางคนก็จะอาจจะชอบไม้แปลกๆนะครับอันนี้ก็คือพ่นยูริเทนรอบแรกนะครับเสร็จแล้วเก็บขอบอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าขอบของเขาเนี่ยหนาหน่อยก็ดีอาจจะได้ทนการขีดข่วนเวลาใช้งานก็จะโดนขอบซะมากกว่าโอเคอันนี้สีเขาจะเงานะครับเวลาแห้งเขาก็จะ drop ลงมาก็จะมีความสดใสนิดๆนึงนะครับไม่เงาเกินไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะพ่นขาขาก็จะเป็นไม้มะค่าเช่นเดียวกันนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับบานบนข้างล่างก็จะแคบกว่านิดหน่อยนะครับอันนี้คือลูกค้าเขาชอบแบบนี้ เราจะพ่นยูริเทนแบบนี้อยู่สามรอบนะครับแล้วเราก็จะขัดลงแว็กซี่ได้อย่างน้อยนะครับสามรอบอันนี้เราก็กองโอเคก็ผ่านไปรอบแรกนะครับอันนี้กำลังเซตตัวนะก็จะรู้สึกด้านเนียนดูเป็นธรรมชาติมากกว่าอันนี้ก็คือหนึ่งรอบผ่านไปนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนสีสันอะไรต่างๆนะครับรอบสองรอบสามก็จะเหมือนเดิมนะครับไม่ไม่ได้เพี้ยนอะไรไปจากนี้เพียงแต่ว่าสีหนาขึ้นทนการขีดข่วนมากขึ้นนะครับเอาไว้ให้ชมกันนะเพื่อเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ